ว่าแกบ้าผู้ชายอย่างเนี้รับรองบ้านแตกเธอคนนี้ชื่อเหมยลี่สาวไทยเชื้อสายจีนเนื่องนี้จะซอยเชียงใหมสายมอท้อยอามาแกว่าไงอยงอ่แม่อามาแกบอกว่านมแกมันก็ไม่ค่อยมีมแล้วยังจะแต่งตัวโป๊อ,อย่างนี้อีกภุมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด สถานภาพโสดแหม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 จำพี่เขาไม่ได้เหรออวัลลี่ไปเป็นเมียเหอะเอียอายุ30แล้วยังซิงอยู่เลยงานอนดิเรกรัวยม่งไปโดนอะไรมาเนี้ยวายเท่าไหร่สิ <4. S 1> แก้วอรอกวดเฮ้ย <Good. S 1> ลี่กลับบ้านเถอะพวกกูอยากรีกลับไปฉลองเินไทยกับผัวว่ะนี่เพื่อนแต่งงานทั้งทีนุย้ยกลับไปไหนอ่ะมึงไม่เคยมีแฟนมึงไม่เข้าใจพวกกูหรอกวะ่ะ เพราะว่ากูอยู่กับพวกมึงนี่ไงถึงไม่มีใครมาจีจะต้องเหงากันอีกนานไหมนันเหงาอ่ะฉันกินข้าวคนเดียวมาเกือบสองเดือนแล้วนุ้ยแหมก็้องไปหาแฟนสักคน ะะทำไมต้องทำตอนเด็กๆด้วยอะ่ะผมเป็นวิศวกรครับอย่างนี้ก็ต้องเก่งเลขอะดีว่างๆมาเชื่อสายกับบ้านเพลินได้ปะพี่จบบัญชีมาการบ้านเพิ่นพี่ก็สอนได้ไหนแม่บอกว่าจีบผู้ชายก่อนมันน่าเกลียดไงเหรอฉันเคยพูดอย่างนั้นด้วยอ่อ i right. แฟนเราเขาไม่ว่างมากินข้าวกับเราเลยไม่มีเวลาไปไหนมาไหนกับเราแต่จะมีแฟนทำไมวะ